สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHEN YI นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จัดกระเป๋ากันเสร็จแล้วเนาะเราก็เหลือแค่จัดกระเป๋าสะพายข้างนะคะ เราจะเอาอะไรไปบ้าง iPad กระเป๋าตังค์นะคะ เดี๋ยวเอาไปแค่สองอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าของอยู่ในกระเป๋านี้แล้วนะนี่แล้วก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะมีของงอกขึ้นมาในนี้อีกนะคะ เอาไปสองนะคะ เอาไปโรงเรียนสองกลับบ้านมาสิบ นี่เราก็จะห้อยพวงกุญแจไปด้วยนะ แล้วก็แบบห้อยแอบแอบไปไงทุกคน เนี่ยห้อยแบบแอบแอบ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยว ขอตัวไป กินข้าวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปโรงเรียนพร้อมๆกันค่ะ เดินเข้ามาถึงห้องกันแล้วนะคะทุกคนก็มีคนมาแล้ว สองคนนะคะ เหนื่อยมากนะคะทุกคนเราอยู่ชั้น สี่ <laughs> นี่นะคะทุกคนเรามาเราก็ต้องมาจัดโต๊ะใหม่นะคะ ถูกนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะโรงเรียนเราเนาะนี่ ฝั่งทางหลังตึกแล้วนะคะทุกคนค่ะทุกคนเราก็จะไปเข้าแถวกันแล้วนะคะตรง สนามตรงนั้นนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าแถวกันเลยนะคะ เราต้องลงบันไดไปอีก สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ขั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะเข้าแถวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ทุกคนเราเข้าแถวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปเรียนวิชานาฏศิลป์กันนะคะเย่เย่เย่ มันอยู่คนละตึกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องเดินลงไปนะคะ เดินลงไปจากชั้นสามอีกแล้ว ตุ่มสักรักนิรันดร์นะคะ ไม่รู้ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปตึกนาฏศิลป์กันนะคะนี่เราต้องผ่านตึกใหม่ที่กำลังสร้างนะคะนะคะทุกคนถึงห้องนาฏศิลป์เรียบร้อยแล้วนะคะ
คนดังไปหลง กูก็อ้วนขึ้น
สวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะ เราจะมาดำเนินรายการมึงถ่ายมึงอยู่ ใช่ไหม
กูถ่ายกู ไม่กูถ่าย
เราตัวมินิมอลไหมคะ มินิค่ะ ถ้าอยู่กับฟิล์มก็จะตัวเล็กค่ะ แต่ถ้าอยู่กับไออุ่นก็ ตัวใหญ่
นี่ เปิดเทอมวันแรกของ วันแรกในเทอมสองเออ เราจะไปนั่งกันดีกว่านะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ลืมอัด <laughs> เราก็ลืมอัดตอน เอ่ออะไรนะ
กินข้าว
คาบ วิชา พละ แล้วก็ลืมอัดตอนกินข้าวนะคะ ตอนนี้เราก็ กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ไปไหนกันก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะก่อนจะเข้าคาบต่อไปเนาะ
ไปไหนอะ
ไม่รู้
ซ้ายขวาเลือกมา
กูไม่รู้ ตรงตรงเข้าร้านน้ำมา ตรงรถ ทุกคนไม่รู้จะไปอยู่ไหนอะเพราะว่ามันเหลือครึ่งชั่วโมงนี่ทุกคนนี่อันนี้หอประชุม อันนี้เป็นน้ำพุ ประมาณ อันนี้ก็ตึกเราเอง creator มือใหม่ ไม่รู้แต่อะไรเราจะมานั่ง ศาลากันมีคนจองปะวะ มันมีคนจองปะวะมี เออก็บอกว่า
น่าจะน่าจะมปลายเลย
นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับการ จองศาลาในโรงเรียนนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่ให้จองศาลานะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ <coughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปทำตามนะคะคนที่เข้ามาใหม่หรือคนที่อยู่ คนที่อยู่อยู่แล้วหรือคนที่เข้ามาใหม่นะคะห้ามไปทำตามเด็ดขาดนะคะ
ออกกำลังกาย
เพราะว่ามันจะไม่มีที่นั่ง
แต่มันน่าจะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เรียนจบคาบคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็คาบภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะเรียนวิชาสุดท้ายกันนะคะนั่นคือวิชาสังคมแล้วเราก็มา สังคม
ครูยังไม่มา
แล้วคราวนี้นะคะมันคือสังคมตารางใหม่ใช่ไหม
ใช่สังคม
สังคม แล้วก็ไม่รู้นะคะว่าครูจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้เพราะว่าที่นี่คืออิสระ นะคะ ทุกคนมีอะไรให้ดู
เอาถ่ายรูปเร็วๆ รางวัล
รางวัลอะไร
รางวัลชนะเลิศค่ะชนะเลิศอะไรวะ เป็น เอ เอส คนที่ใช้เน็ต เอ ไอ เอส ใช่ค่ะ
เอ เอส เน็ตดีที่สุดนะคะ นี่ ก็นี่นะคะหนึ่งวันของหล่มสักทำอะไรก็ได้นะคะ อุ้ยยุ่งอ่ะอันแล้วดอกอ่ะ ไม่ดูด้วยละไปดีกว่า อยู่กับไอ้ได้ยิ่งดอก อยู่กับสายดีกว่า สู้กันได้ นี่นะคะทุกคน มีคนเดินผ่านนะคะไม่เป็นไร นี่อันนี้ก็คือวิวหล่มสักนี่นะคะ ทุกคนก็เป็นวิวของ ตึกเรานะคะถ้าอยู่ชั้นสามก็จะเป็นวิวประมาณ นี้นะคะ นี่ก็จะเห็น วัดนะคะในตอนนั้นก็เป็นนี่เห็นไหมเห็นไหม ตอนนั้นก็จะเป็นลานกีฬาอเนกประสงค์นะคะ เอาไว้จัดกีฬาสีเนาะอันนั้นก็เป็นเจ้าพ่อกกไทรนะคะต้นส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อโรงจอดรถนะคะ ตึกมหนึ่งมสองแล้วก็อาคารหนึ่งร้อยปีนะคะ ของเรา อันนี้อาคาร อะไรนะอำนวยการ นะแล้วก็มีตึกข้างๆอีกแต่ว่ามันถ่ายไม่เห็นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านน้ำของตึกนี้นะคะ นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ ขวดละห้าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นน้ำของตราโรงเรียนเลยนะคะ อืมก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยสวยมากทุกคนดูสิแล้วตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นวิวภูเขาสวยมาก คือเลิศเกิน อันนี้โรงอาหารนะคะ กับหอประชุมอยู่ด้วยกันนะ เป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนถึงเวลากลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าครับวิชาสังคมนะคะ ไม่ได้เข้าแล้วก็ ปิดไม่ได้ซิปมันแตก ตอนนี้นี่นะคะ เราอุ้ยมุมนี้ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้มันต้องอยู่มุมนี้เออ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนกำลังหลั่งไหลออกจากห้องนะคะ ห้องก็จะโล่งนะ แต่ว่าไม่ได้ชวนให้ใครที่อยู่ที่นี่ตามกลับนะคะ หนูไม่ให้ตามนะ เพราะว่ากลัว ถ้าออกไปข้างนอกมันจะสว่าง
มือมันหลุดแล้วอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปชั้นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะได้กลับบ้านกันสักทีนะคะ เย้ว้าย
อีเบมไปไหนล่ะ
นี่นะคะศาลหน้าวัดนะคะ
อีเบมไปไหนแล้ว
ไม่รู้ นี่รถก็จะประมาณนี้เลย
ไม่ข้ามค่ะ
ค่ะ ไม่ข้ามค่ะ นี่ทุกคนหน้าบรรยากาศหน้าโรงเรียน ตอนเลิกเรียนก็จะ
เราก็วนเวียนกลับมาเจอนางอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ประมาณนี้นะคะ
มสองก็เจอมสามเจออีกรอบหนึ่งกูงง
เป็นประมาณนี้ คนก็คือคักรถรับส่งก็ มารับเยอะนะคะ
เออแต่ว่าสิ่งดังไม่ได้ไง
ตรงนี้จะเป็นวัดสามัคคี
คือเล่นเกมกับคนก็เล่นไม่ได้มันเราเดินไม่ได้
วัฒนานะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำร้านประจำเราเองมีร้าน
นาก็กินไม่ได้อะไรกินไม่ได้
เครปนะคะ จึบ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 
เธอยังไม่มาเราสามารถไปยืนเล่นได้
ถ้าตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มารอรถอยู่หน้าโรงเรียนนะคะแล้วก็ซื้อน้ำมาแล้วนะคะ นี่ คือเมื่อกี้ คือเมื่อกี้แล้วก็ซื้อข้าวแล้วก็กินข้าวหมดไปแล้วนะคะ ซื้อข้าวหมดไปแล้วนะคะทุกคน เอ้ยกินข้าวหมดไปแล้วน้ำทิ้งแล้ว ทิ้งกับ ขยะของโรงเรียนนะคะ อย่าเอาไปวางไว้สุรุ่ยสุร่ายนะคะ ห้ามเอามาวางไว้ตรงนี้เด็ดขาดนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงแท่งเหล็กนี้นะคะ นี่ ยัดไว้ไม่ดีนะคะ เป็น อะไรที่ดูไม่ดีต่อโรงเรียนนะคะ เราจะโรงเรียนสร้างภาพลักษณ์มาขนาดนี้เราจะทำให้โรงเรียนเสียภาพลักษณ์ไม่ได้นะคะ คือทุกคนห้ามทิ้งขยะ วางไว้ตรงนี้นะคะ กินแล้วก็เอาไปทิ้งด้วยนะคะ ทุกคนนี่แต่ตอนนี้ก็มา รอรถกันดีกว่านะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่บนรถรับส่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชวนคน ทุกคนขึ้นนะ แต่แบบ เฉยๆไม่ได้ชวนคนอื่นขึ้นรถด้วยนะคะ
คิดยังไงเอาตัวคำเดียว
<laughs> คือไม่ได้ชวนคนอื่นขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามตามกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่าย ตอนกลับบ้านให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนว่าวิวมันจะประมาณไหนนะ ที่ต้องเจอทุกวันเวลามาแล้วก็กลับนะคะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่ม กว่าๆนะคะ แล้วก็ มา ขออนุญาตจบคลิปนี้นะคะ ถ้าอะไรผิดไปหรือว่า พูดอะไรตกหล่นไปก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เป็น มือใหม่ในการทำคลิปนะคะ แล้วก็สัญญาว่าต่อๆไปเนี่ยจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย